เออครับอ่าสวสวัสดีครับ ชื่อเล่นอะไรครับ
ชื่อลินินค่ะ
อะไรนะครับ
ลินินค่ะ
ลินินใช่ไหมครับลินินนะโอเคลินินจับหมวดได้เลยครับ
ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามใช่ไหมครับยี่สิบสาม ยี่สิบสามคำขวัญจังหวัดนะครับ อันนี้อาจจะยากนิดนึงครับ มันจะมีคำขวัญให้แล้วจะมีช่องว่างให้เราเติมคำให้ครบ อ่าประมาณนี้ เติมคำในช่องว่างของคำขวัญจังหวัดนั้นให้ถูกต้องนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เริ่มครับไปครับ
ลานเกษตรค่ะ
ลานเกษตรถูกครับ ข้ามได้นะครับ
แดนสยามค่ะ
สยามเฉยๆไม่ใช่นะครับ
นครพิงค์ค่ะ
นครพิงค์ถูกครับ
บึงบรเพชรค่ะ
บรเพชรถูกครับ
ข้ามค่ะ
ข้ามครับ ข้ามได้นะ
ป่าไม้
ป่าไม้ไม่ใช่ครับ
อาหาร
อาหารไม่ใช่ครับ
ข้ามค่ะ
ข้ามครับ หมดเวลาครับผมได้สามแต้มครับสามแต้ม คะแนนเดียวเอง <laughs> ขอบคุณครับ
เก่งแล้วลูก